ร้านอาหารเช้าที่คนตื่นสายก็มากินได้ครัวเปิดถึงบ่ายหนึ่งครึ่งแถมยกเมนูตัวเด็ดๆมาแบบจัดเต็ม
เพราะว่า แถม
มีคนเคยบอกไว้นะคะว่าถ้าอยากเริ่มต้นวันให้ดีเนี่ยต้องทานอาหารเช้า วันนี้แก๊งเฮียเปาก็เลยพาทุกคนมาร้านอาหารเช้าที่สามารถทานได้ถึงบ่ายเลย
อุ
ที่สำคัญเลยนะคะ เมนูที่ร้านเนี่ยแต่ละตัวคือเด็ดมาก และยิ่งถ้าใครชอบทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ
มาก
ที่นี่เขาก็มีขายตั้งแต่เช้า แล้วเพื่อนๆเคยเป็นไหมคะต่อให้เราง่วงแค่ไหนเนี่ยพอได้กลิ่นของอาหารตาจะตื่นขึ้นมาทันทีเมนูแรกที่เราจะมาประเดิมนะคะ
แล้ว
ก็คือก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำน้ำใสที่นี่จะมีหมูบะช่อที่แผ่นใหญ่มากกันสดๆชามต่อชามเลยนะคะ
ปั้น
ที่สำคัญเป็นสูตรจากนครปฐมด้วยชามต่อมานะคะ
ชาม
จะเป็นเมนู signature ของทางร้านเลยก็คือก๋วยจั๊บสูตรอุบลที่เป็นก๋วยจั๊บ
ใคร
lover ต้องมาลองให้ได้เลยนะคะ และถ้าใครอยากทานเมนูอื่นๆที่ร้านก็มีให้เลือกเหมือนกันจะเป็นต้มเลือดหมูหมูยอนึ่งหมูยอทอดหรือว่าไข่กระทะแอบกระซิบว่าไข่กระทะก็คือหอมเนยมากๆ
ไม่ว่าจะ
แล้วถ้าใครอยากทานเมนู simple อย่างขนมปังยวนที่นี่ก็คือไส้แน่นสุดๆ กินข้าวเราก็ต้องกินหวานที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือชากาแฟร้อนๆสักแก้วเลิศก็คือเวลาเราสั่งชากาแฟที่ร้านนะคะเขาจะเสิร์ฟคู่พร้อมกับปาท่องโก๋เทคนิคการทานให้อร่อยขึ้นของแก๊งเฮียเป้านะคะ
สิ่ง ความ แล้ว
ก็คือต้องจุ่มปาท่องโก๋คู่กับชาไทยเท่านั้นตบท้ายมื้อนี้ด้วยขนมปังสังขยาก็คือฟินสุดๆที่เราพูดถึงนะคะ
แล้ว ร้าน
ก็คือมาอาหารเช้าก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำน้ำใส เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ตีห้าครึ่งถึงบ่ายหนึ่งครึ่งร้านย้ายจากพื้นที่เดิมอยู่แยกธนาคารธกสฝั่งตรงข้าม
เปิด ร้าน
ภายในร้านก็คือโล่งโปร่งสบายไม่อึดอัดแถมมีที่จอดรถอีกเยอะเลยที่ยังไม่เคยลองปักหมุดตามมาได้เลยจ้า
ใครที่